อ้าว
Maple.
อ้าว โห เพิ่งจะว่ายตอนนี้ ตอนที่มันมืดๆเนี่ยนะลูก อือหือ เอาพอว่ายได้ก็ไม่หยุดเลย อ่ะ สนุกใหญ่ <laughs> อันนั้นไม่ใช่นะลูก โอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย หนูจะเอาอะไรอะลูกตรงนั้นอะ มันไม่มีอะไรนะลูก <laughs> อุ้ย โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เอามาลูก เอามา เอามา เอามาลูก เร็ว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  <laughs> ขากวักน้ำ กวักกวักกวัก <laughs> โอ้ย เก่งจังเลย เนี่ย แค่เนี้ย เอ้ย อันนั้นไม่ใช่ลูก อันนั้นผักบุ้งลูก ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งลูก ผักบุ้ง <laughs> ใบพอ ไม่คาบลูก ไม่คาบ ผักบุ้ง มาเร็ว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  ใบพอ ไม่คาบลูก เฮ้ย ไม่ใช่นะลูกนะ ตรงนั้นน่ะ ใบพอ มาลูก มา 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 โอ้ย ใบพอ ใบพอ ไม่คาบลูก โอ้ย ใบโพ โอ้ย มา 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 เฮ้ย มันจะตกน้ำตายไหมเนี่ย โอ้ย ใบโพ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ เออ กู เอา <laughs> เออ เอากิ เอาเครือผักบุ้ง <laughs> ขึ้นฝั่งซะงั้น โอ้โห เหนื่อยเลย แฮ่แฮ่แฮ่เลยทีนี้ เอา ยังไงล่ะลูก ยังไง เอา แม่ก็งงไปหมด เอาลงไปใหม่ <laughs> เมื่อกี้หนูทำอะไรลูก <laughs> Where you go?
Wow.
Go. Go or stop singing again. Go bye go.
<laughs> โอ้ย เอามาลูก เอามา เอามา เอามาลูก เอามา มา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  เอาไปไหนล่ะ เออ เอาออกมาแล้ว ไปเอามาใหม่ โอ้ย อันนี้เล็กนิดเดียวเอง เก่งจังเลย ไปเอามาใหม่ลูกไป อึ๊บ ไปเอามาใหม่ไป น้ำขุ่นหมดแล้ว โอ้ อันนี้ไปไกล เฮ้ย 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 ไปไกลเว้ย ไปไกลเว้ย <laughs> มันไกลไปเนาะลูกเนาะ ไม่เอา ไม่เอาเครือผักบุ้งนะลูก เออ เอา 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 ไม่ใช่ เออ เออ เอา อะไรได้ก็เอา ชั่วโมงเนี้ย <laughs> กิ่งน้อยๆ โอ้ มุดน้ำด้วย โอ้ เหนื่อยเลย หอบเลยครับ